เดี๋ยววันนี้จะมาสอน ถอดชุดข้างครับ ชิคร้อยยี่สิบห้าไอ หรือไล่เม็ดกันนะแต่หลักๆจะมาสอนถอดเฉยๆ อันดับแรกครับมีตัวทีเบอร์แปด หาซื้อได้ตามร้านช่างทั่วไป เบอร์แปดเบอร์แปด แล้วเราก็ถอด ทำการถอด พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดเรียบร้อยแล้วครับ อันที่สองครับ ใช้ บล็อกเบอร์ยี่สิบสองครับหรือหาซื้อเอาก็ได้เป็นตัวบล็อกจะดีกว่า แล้วก็ใส่เข้าไป แต่มันต้องมีตัวล็อกชามเนี่ย คือตัวนี้ หรือถ้าใครไม่มีนะ ก็ใช้เม็ด เม็ด เม็ดเราครับ เม็ดเดิมเลย แต่ใช้เม็ดเสียดายใช้บล็อกเนี่ยลูกบล็อก ใช้ลูกบล็อกเบอร์อะไรก็ได้ครับตัวเล็กๆไม่ต้องใหญ่
ปิดโทรศัพท์แล้วค่อยทำใหม่
นี่ครับ ขัด ขัดตรง ตรงนี้นะครับ มันจะมีใบพัดคีบใบพัดอยู่ข้างบนนี้ ตรงนี้ผมอยู่ข้างในนะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวข้างใน เหลือหน่อย ครับจะทำการขัดให้ดู นี่ครับขัดข้างบนนะครับ ถ้าใครมีตัวล็อกชามก็ไม่ต้องใช้ ก็ขัดเอาแล้วก็ขันออก นะครับ แล้วก็ขันออกเลย แล้วใส่ผ้าไว้นี่ก่อน แกะชามออกมา ถ้าใครจะถอดไล่เม็ด ก็ตามนั้นครับ <coughs> ลองดูไม่ยาก ไม่ง่ายจนเกินไป ครับเราก็ถอดมาแล้วก็ ปัดฝุ่นเป่าฝุ่นอะไรก็ว่ากันไป ทำความสะอาด <coughs> ส่วนตัวหลังครับคัดหลัง ต้องใช้เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้า ใส่เข้าไป ถ้า ใครไม่มีตัวล็อกชามครับ มันต้องทำให้ล้อหลังไม่หมุน ต้องหาอะไรมา แล้วก็ หมุนออกทวนเข็มนาฬิกาแต่ถ้าใครมีตัวล็อกชามก็สบาย หาซื้อได้ตามคลองผม หรือไม่ก็ ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยว ฝากผมซื้อก็ได้ครับมันอยู่ในตัวกรุงเทพมันมีขายอยู่ เนี่ยเราก็ล็อกแล้วก็หมุน หมุนออกปึ๊บปึ๊บ แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากมาสอน สอนถอด ออกเพื่อจะเป่าฝุ่น ไล่เม็ด ก็ว่ากันไป ครับแค่นี้ครับ คลิกร้อยห้า